샛 별.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้บีก็จะมา DIY เสื้อแขนกุดตัวเก่าที่เราเบื่อแล้วนะคะ ก็คือมันไม่มี detail อะไรเป็นแบบเรียบๆ เราก็จะมาเพิ่มความเก๋ไก๋สไลเดอร์ให้กับเสื้อตัวเก่าของเราให้มันเลิศสแมนแตนกว่าเดิมนะคะ เสื้อที่บีเลือกมาใช้ทำในวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กค่ะ เนื้อผ้าจะเด้งๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดผ้าไปแล้ว เนื้อผ้ามันจะไม่เป็นขุยนะคะ ก็คือจะไม่ร่อนนั่นเอง ก็คือไม่ต้องเย็บขอบ ก็คือง่ายมาก ก็แค่วันนี้ใช้การตัดอย่างเดียวค่ะ ตัดตรงกลางด้านหน้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ตัดด้านข้างทั้งสองข้างเลย ซ้ายขวา การตัดนั้นก็คือตัดให้มันเท่ากันนะคะ เมื่อเราตัดครบทุกด้านแล้วนะคะ เราก็เริ่มจากด้านซ้ายนะคะ จับป้ายมาแล้วนำเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ต่อด้วยทางด้านขวานะคะ จับป้ายมาค่ะ แล้วก็นำเข็มหมุดมาปักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนี้เราก็นำไปเย็บนะคะ ก็คือการเหนาขึ้นเหนาลงนั่นเอง ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราลองนำไปใส่ให้ดูกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เสื้อแขนกุดสีดำน่าเบื่อน่าเบื่อตัวเดิม แปลงร่างเป็นเสื้อป้ายหน้า ทรงหลังหางปลาเก๋ๆ ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมล่ะ?